นี่คือการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกที่เป็นเสมือนโลกคู่ขนานกับรายการแข่งขัน MotoGP การแข่งขันรถ Superbike Production ที่ถูกนำมาแปลงโฉมปรับแต่งให้ได้ความแรงชนิดที่ทะลุขีดจำกัดการช่วงชิงความเป็นหนึ่งที่เข้มข้นทั้งตัวนักแข่งทีมแข่งจนไปถึงการห้ำหั่นกันระหว่างแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าใครกันที่เป็นตัวจริงในอุตสาหกรรมยานยนต์2ล้อ ใช่แล้วครับนี่คือรายการแข่งขัน World Superbike Championship การแข่งขัน Superbike Production ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของวงการมอเตอร์สปอร์ต วันนี้ Reflex Channel จะขอพาทุกคนไปชมเรื่องราวของการแข่งขันรายการนี้กันครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reflex Channel Channel ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตมาเล่าให้กับเพื่อนได้ฟังกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับ หากเราจะพูดถึงการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกที่จัดอยู่ใน list รายการแข่งขันระดับสูงและมีผู้คนติดตามทั่วโลก แน่นอน MotoGP มักจะถูกพูดถึงก่อนรายการแข่งขันรายการอื่นๆเสมอ การแข่งขันรถสูตรดัดแปลงหรือรถแข่ง prototype ที่แรงที่สุดในวงการ2ล้อรถแข่งที่เกิดมาเพื่อการแข่งขันเพียงเท่านั้น จึงไม่แปลกที่คนทั่วไปมักจะนึกถึง MotoGP มาเป็นอันดับแรก เพราะความน่าตื่นเต้นของเทคโนโลยีสุดล้ำที่ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่อยู่ตลอดเวลาของพวกเขา กลับกันถ้าหากเราตัดการแข่งขันอย่าง MotoGP ออกไปมีรายการแข่งขันรายการใดที่เข้าตาบ้าง ผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อยหลายๆคนคงเทใจให้กับรายการแข่งขันอย่าง World Superbike Championship การแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ Production ที่สามารถทำความเร็วได้ไม่แพ้ทางฝั่งรถสูตร MotoGP เลย รายการที่จับเอารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่มีขายกันตามท้องตลาดมาแปลงโฉมปรับแต่งเสริมความเป็นปีศาจเข้าไปจนกลายเป็นซูเปอร์ไบค์ที่มาใช้วัดกันในสนามแข่งขัน
But he's going to come up second best once again to Toprak Razgatlioglu.
สำหรับการแข่งขันรายการนี้จะมีชื่อเรียกเต็มๆว่า FIM Superbike World Championship หรืออักษรย่อ WorldSBK จุดเริ่มต้นของการแข่งขัน World Superbike นั้นเราต้องย้อนกลับไปในปี 1988 ยุคสมัยที่การแข่งขัน World GP 500 หรือ MotoGP ในปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก FIM ผู้ดูแลและควบคุมการจัดการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลก ได้ปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับแนวคิดที่อยากจะจัดการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบในรูปแบบของรถ production ขึ้นมาอีกหนึ่งรายการ โดยวัตถุประสงค์ของการสร้างการแข่งขันรายการนี้ขึ้นมานั้น หลักๆแล้วดอนน่าต้องการที่จะเพิ่มความหลากหลายของรูปแบบที่ใช้ในการแข่งขันให้เข้าถึงผู้ชมได้มากยิ่งขึ้น ซึ่ง World Superbike ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างตรงจุดจนสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในใจแฟนๆที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ได้แทบจะทันที พอรถที่ใช้แข่งในสนามมันก็คือรถรุ่นเดียวกันกับที่พวกเขาขับ ต่างจาก MotoGP ที่แฟนๆทั่วไปไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสมันจริงๆ และถ้าหากจะเปรียบเทียบระหว่างรถสูตรใน MotoGP กับรถ Production ใน World Superbike ก็ต้องบอกเลยว่ามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะเทคโนโลยีที่มีในรถแข่ง World Superbike ล้วนถูกคิดค้น และถ่ายทอดมาจากรถแข่งใน MotoGP ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น Ducati Panigale V4R ที่ถอดแบบมาจาก Ducati Desmosedici หรือ Yamaha YZF-R1 ที่ถอดแบบมาจาก YZR-M1 เช่นกัน หรือจะเปรียบเทียบได้อีกทางหนึ่ง MotoGP เปรียบเสมือนห้องทดลอง เมื่อมีสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งนั้นก็จะถูกถ่ายทอดลงมาที่รถแข่งใน World Superbike เพื่อให้แฟนๆ ได้ครอบครองกันต่อไป นี่จึงเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่พารายการแข่งขันรายการนี้ก้าวมาสู่แถวหน้าของวงการได้ และเป็นคำตอบว่าทำไมค่ายผู้ผลิตชื่อดังอย่าง BMW หรือ Kawasaki ถึงไม่เข้าร่วมลงการแข่งขันใน MotoGP เพราะอย่างที่เราทราบกันว่า MotoGP มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงเอามากๆกับการพัฒนารถเพื่อลงแข่ง กลับกันพวกเขาเลือกที่จะนำเงินส่วนนี้ที่จะต้องลงทุนใน MotoGP ไปลงทุนพัฒนาตัวรถ Production ที่จะสามารถวางจำหน่ายออกสู่ตลาดได้จะดีกว่า และส่งรถลงแข่งในรายการ World Superbike เพื่อสร้างชื่อเสียง สร้างความเชื่อมั่น และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของแบรนด์ เพื่อเป้าหมายที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือกำไร จึงทำให้เกมการแข่งขันเข้มข้นและดูเดือดสุดๆ ในทุกๆปี รายการแข่งขัน World Superbike ที่แตกต่างจาก MotoGP โดยสิ้นเชิง อ้างอิงจากรูปแบบล่าสุด โดยจะแบ่งคลาสการแข่งขันออกเป็น 3 คลาสใหญ่ๆ คือคลาส World Super Sport 300 การแข่งขันรุ่นเล็กสำหรับนักแข่งรุ่นเยาว์ที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป คลาส World Super Sport การแข่งขันรุ่นกลาง ที่มีสเปคความจุกระบอกสูบอยู่ในช่วงระหว่าง 400 ซีซี ถึง 750 ซีซี ขึ้นอยู่กับการเลือกจำนวนกระบอกสูบที่ใช้ และสุดท้ายคลาสใหญ่ที่สุด World Superbike การแข่งขันรุ่นใหญ่ที่มีสเปคความจุกระบอกสูบอยู่ในช่วงระหว่าง 750 ซีซี ถึง 1,200 ซีซี ขึ้นอยู่กับการเลือกจำนวนกระบอกสูบที่ใช้ นอกจากนั้นยังได้รับอนุญาตให้ดัดแปลง หรือปรับเปลี่ยนระบบและชิ้นส่วนภายในตัวรถได้ เช่นระบบท่อไอเสีย ระบบเบรกเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดจะอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของผู้จัดการแข่งขัน และที่สำคัญ รถแข่งทุกคันจะต้องเป็นรถ Production ที่มีวางขายในตลาดเพียงเท่านั้น โดยโปรแกรมการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์ของรายการแข่งขัน World Superbike จะถูกแบ่งออกเป็น 3 วัน คือวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ ในวันศุกร์จะเป็น section ของการซ้อมทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย จากนั้นเข้าสู่วันเสาร์ เริ่มต้นด้วย section การซ้อมในช่วงเช้า ก่อนที่ช่วงสายๆจะเข้าสู่ section Superpole และไปเริ่มแข่ง race ที่ 1 ในช่วงบ่ายของวันนั้นเลย จากนั้นเข้าสู่วันอาทิตย์ เริ่มต้นด้วย section warm up ในช่วงเช้า ก่อนที่ช่วงใกล้ๆเที่ยง จะเป็น section Superpole Race และเข้าสู่การแข่งขัน race ที่ 2 ในช่วงบ่าย เป็นอันจบการแข่งขัน 1 สนาม ซึ่งสรุปได้ว่า World Superbike จะมีการแข่งขันแบ่งออกเป็น 3 race โดย 2 race จะเป็นไปในรูปแบบปกติ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ส่วนอีก 1 race จะเป็น Superpole Race ที่จะแข่งขันกันเพียงแค่ 10 รอบเท่านั้นในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ โดยการแข่งขันในทุก race จะมีคะแนนสะสมให้นักแข่งได้เก็บเกี่ยวกันอย่างมากมาย เพื่อขึ้นไปท้าชิงตำแหน่งแชมป์โลกประจำฤดูกาลนั้น ทางด้านนักแข่ง แน่นอนว่ารายการระดับสูงเช่นนี้ นักแข่งก็จะต้องเป็นตัวท็อปๆของวงการ2ล้ออย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นนักบิดสุดเก๋า อย่างอวาโลบาติสตาจากดูคาติอารูบาไอทีเรซซิ่งทีม โจนาธานเรีย นักบิดรุ่นใหญ่อีกหนึ่งคน ที่จะกลายเป็นตำนานของรายการแข่งขันรายการนี้อย่างแน่นอน สุดยอดแชมป์โลก 6 สมัยติดต่อกันจากคาวาซากิเรซซิ่งทีม หรือแชมป์โลกคนล่าสุด อย่างทอปาร์ครัสกาดิโอกู จากทีมพาต้ายามาฮ่าที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง หยุดสถิติการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 7 ของโจนาธานเรียลงได้ แล้วบันทึกชื่อของตัวเองลงในทำเนียบแชมป์โลกได้สำเร็จ นอกจากนั้นนักแข่งจาก MotoGP หลายๆคน ก็มักจะเริ่มมาลงแข่งในรายการนี้เป็นอันดับแรก เมื่อพวกเขาหลุดที่นั่งใน MotoGP ไป ยกตัวอย่างนักแข่งคนล่าสุดอย่างอีเกอร์เลโกนาที่ต้องออกจากทีมแข่ง KTM Tech 3 ด้วยรูปแบบการแข่งขันที่มีอะไรให้ติดตามกันอย่างเข้มข้น เต็มอิ่มตลอดช่วงระยะเวลา 3 วันเต็ม แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตคนไหนที่ยังไม่เคยรับชม ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ควรค่าแก่การดูมากๆครับ เพราะว่าการลุ้นแชมป์เข้มข้นไม่แพ้ทางฝั่ง MotoGP อย่างแน่นอน
Up into the top five by the time they reach turn one. Gerloff sliding his way down the inside. Oh, he's collected Toprak Razgatlioglu.
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการแข่งขันรายการนี้ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ หากมีข้อมูลส่วนใดตกหล่นหรือผิดพลาด ทุกคนเข้ามาช่วยกันเสริมเพิ่มเติมที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ เช่นเดิมก่อนไปฝากทุกคนกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ